รายงานผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้ว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้วดำเนินการจัดสอบ การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับนักศึกษา สกร ในระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยการทดสอบครั้งนี้จัดขึ้นในรูปแบบดิจิตัลเทสติ้ง วันที่ สิบสอง ถึง สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายฉัตรวุฒิ อิ่มชมชื่น ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านซ้าย รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้วพร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ร่วมการแข่งขันกีฬา สกร อีสานเกม ครั้งที่ แปด โดยมี นายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ สถานที่การแข่งขัน ณ สนามกีฬาราชพฤกษ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้ว จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนด้านกิจกรรมจิตอาสา สกร เราทำความดีด้วยหัวใจ ณ หอประชุมอำเภอนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้ว จัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและตระหนักรู้ถึงพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อสุขภาพที่ดีของนักศึกษา ณ หอประชุมอำเภอนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้ว จัดกิจกรรมโครงการอบรมเพศวิถีศึกษาเพื่อสร้างความตระหนักและป้องกันตนเอง ของนักศึกษา ณ หอประชุมอำเภอนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้ว พร้อมจัดกิจกรรมโครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและปลูกจิตสำนึกที่ดีในนักศึกษา ณ หอประชุมอำเภอนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนาแห้ว จัดกิจกรรมโครงการอบรมเพื่อพัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ การเรียนรู้ผ่านปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ สำหรับนักศึกษาเพิ่มการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ หอประชุมอำเภอนาแห้ว อำเภอนาแห้ว จังหวัดเลย
สกร ระดับอำเภอนาแห้ว ขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมผลงานค่ะ สกรระดับอำเภอนาแห้วขอขอบพระคุณที่ติดตามรับชมผลงานค่ะ